สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับ วันนี้ได้เมนูผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ครับผม ผัดร้อนๆรับรองว่าเมนูนี้ก็แซ่บครับผม ขั้นแรกนะครับเราก็จะมาแยกเส้นออกจากกันก่อนนะครับผม เพื่อตอนผัดจะไม่ให้มันติดกันนะครับ แยกออกแบบนี้เลยนะครับ ขั้นต่อไปครับ เราก็จะมาหั่นคะน้ากันต่อครับผม หั่นเป็นแนวเฉียงแบบนี้เลยนะครับผม ก็ขนาดก็ตามใจชอบครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทุบกระเทียมครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆจะตำเอาก็ได้ครับผม พอดีเอาทุบเอาครับสะดวกดีครับ แล้วก็หั่นเนื้อกันต่อนะครับผมทำกินเองครับ ใส่หมูจุๆไปเลยครับผม ขั้นตอนต่อมาครับ เราก็จะมาหมักเนื้อกันต่อเลยนะครับผม ใส่ซอสหอยนางรมครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ พริกไทยครับผม พริกไทยป่นนะครับผม เสร็จแล้วก็นมจืดนิดหน่อยครับ แล้วก็ขยำไม่ให้เข้ากันเลยนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ตั้งกระทะครับ เอากระเทียมไปเจียวกันก่อนนะครับ เจียวจนเหลืองหอมนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ เอาไปเจียวกับน้ำมัน เจียวกระเทียมนะครับ เจียวให้หมูนี่หอมเข้ากันนะครับ เจียวสักพักก็ใส่เส้นใหญ่ลงไปเลยนะครับผม เอาไปผัดรวมกันครับ นี่ แล้วก็ปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับ ตามด้วยผงนัวครับ เสร็จแล้วก็น้ำตาลครับผม หยอดลงไปเลย นี่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วดำครับ ใส่ลงไปเลยครับผม เพิ่มสีสันและรสชาตินะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ หยอดลงไปนะครับ แล้วก็จะมาผัดไปนะครับ ตอนผัดนี่ก็จะติดกระทะนิดนึงนะครับ พยายามคนก้นกระทะให้เร็วๆนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยครับผม นี่ก็ผัดเข้ากันครับ เราจะแหวกข้างหนึ่งก่อนนะครับผม เพื่อจะตอกไข่ลงไปครับ วันนี้ใช้สองฟองครับผม เราก็จะผัดกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งผัดรวมกันนะครับผม ให้ไข่เริ่มสุกก่อนครับ เพื่อจะไม่ให้มันเละครับ เสร็จแล้วก็ผัดรวมกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ผัดไปขูดไปนะครับผม เพื่อตอนนี้เริ่มติดกระทะแล้วครับ ก็ผัดไปสักพักครับ ก็เสร็จแล้วครับ ตักขึ้นโชว์ แล้วก็เทใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม นี่ก็เป็นอันเสร็จครับ เมนูผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ครับผม ก็เป็นเมนูทำกินเองกันง่ายๆนะครับ พอดีไม่ต้องทานข้าวเย็นแล้วครับ กินแค่ผัดซีอิ๊วนี่ก็อิ่มแล้วนะครับผม เมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอชมคลิปต่อไปครับผม